ก่อยใช่ไหม
เอาล่ะก่อนอื่นต้องขอสวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกท่านนะครับ อยู่กับผม Zylnazter นะครับ แล้วก็อยู่กับน้องเพื่อนครับ โบกเดโบก อ๋อ จาก part ที่แล้วเราหนีจากไอเกนได้นะครับ เกือบโดนทำเมีย part นี้เพลงอลังการมากครับ
ให้ดูหน้าต่างอีกรอบไม่ได้เหรอ
อ่ะดูอีกแล้ว แม่งเลยเป็นอะไรกับหน้าต่างวะ ก็คุณแฟนโอ๊ย อะไรอ่ะ
นินจาเปล่านี้ ใส่ชุดเหมือนนินจาเลย กระโดดสาม step ได้หรือเปล่า
เฮ้ย นี่มันพวกหน่วยสวาท
ปะ อ่านไม่ทันอ่ะ
นี่มันด็อกเตอร์เทรเกอร์ครับ
เฮ้ย
ด็อกเตอร์เทรเกอร์ แปลว่า
Let's wrap this up and get back to the truck.
ด็อกเตอร์เทเกอร์ตาย แปลว่า DLC นี้เนื้อเรื่องเป็นช่วงเวลาเดียวกันกับที่ไมค์เข้ามาครับ เพราะไมค์เป็นคนฆ่าด็อกเตอร์เทเกอร์ด้วยการเอาลิฟต์หนีบนะครับ และตอนนี้ศพอยู่ตรงนี้ฮะ นั่นแปลว่า ไมค์อยู่ในที่แห่งนี้ครับ ตอนนี้ โอ้โห มีหน่วยสวาทเข้ามาเคอร์ฟิวพื้นที่แล้วครับ กูจะรอดไหมเนี่ย
เราไปหาหน่วยสว่างไม่ได้หรอ
หน่วยสวาทน่าจะยิงหมดอะตอนนี้เขาว่านะ แป๊บอะไรไม่รู้เก็บก่อน Beyond Hope
เธอของโมสีม่วง
เออ ดีดีดี ผ่าน เออ มาดูใครตาเหล่อีก อันนี้ตาไม่เท่ากัน
<laughs>
ไอสัตว์
คิวดูมาทำคลิปดิ
ไม่ดูตามันไม่เท่ากันเว้ย เธอดูดีๆ
ดูอ่ะจะส่งเขาก็ทำได้
แต่ละคนตาเป็นอะไรวะฮะ อันนี้ตาก็พลิกด้านอีก
อันนี้ตาเท่ากัน หัวหน้าที่นี่ตาเหล่ทุกคนเลยเหรอ
นั่นดิ โอ๊ย ชิบหายละ มีคนน่ะ มันจะยิงเขาเปล่าวะ
เขาว่ายิงว่ะ
เอาวะ ไปเถอะ
เธออย่ายุ่งกับคนเลยเพราะว่า <laughs> อย่ายุ่งกับอะไร
เอาเดินไม่ได้ What the fuck? We coming, hold on.
อะไรวะ เขาเดินไม่ได้เนี่ย
อ่ะ เหรอ อืมกลัวเลย
มันเงียบไปเลย ทำไมอ่ะเดินไม่ได้จริงอ่ะ
เธอเผลอไปกดอะไรมาเหอะ
ไม่ได้กดเลย สัตว์งงดิ ทำหยวดมา เราเห็นโบสถ์ที่ถูกเผา โบสถ์ถูกเผาน่าจะเป็นช่วงเวลาเดียวกับที่ไมค์เข้าไปดูพิธีกรรมนั่นนะครับ พิธีกรรม ที่มีการเผาตัวเองของหลวงพ่อแล้วเป็นเหี้ยอะไรเดินไม่ได้วะเฮ้ย บั๊กเหรอ ติดบั๊กแน่เลยแป๊บนึง
มีอะไรอ่ะ
บั๊กก็คือข้อผิดพลาดของเกมเลย เดินไม่ได้จริงๆอ่ะ
พอกันได้ไหม
ต้องพอแล้วล่ะเดี๋ยวมาแป๊บ เออจริงด้วยเดินผ่านแล้ว โอเคเมื่อกี้ติดบั๊กนะครับตอนนี้ไม่ติดแล้ว เราต้องไปที่ไหนวะ นี่คือศพดร.เทรเกอร์ครับ ซึ่ง โดนลิฟต์หนีบตาย
เหมือนชีเปลือยเลย
ใช่ใช่มันเป็นตัวตัดนิ้วของพระเอกภาคแรกเลย
จำได้แล้ว
เธอเคยดูใช่ปะ
ดูแล้ว
อ๋อ
ดูหน้าต่าง
ก็เห็นที่เดิมเป็นไรกับหน้าต่าง
คนละที่คนละที่ไม่ให้ตรงนี้
เฮ้ย อะไรวะ จะวิ่งอีกแล้ว ขึ้นเซฟนี่มึงมีอะไรวะ เซฟทั้งวัน ระแวงนะเนี่ยจริงๆ ปิดด้วย เฮ้ยนี่แม่งโอ้ย
ข้างบนแล้วนี่
ไม่นี่มันคือห้องแรกๆที่มายมาเลยอะ ใช่เลยอะ
ใกล้ได้ออกแล้วใช่ไหม
น่าจะใช่ นี่ไงใช่เลยอะห้องแรกๆที่มายมาเลย ห้องนี้ตอนแรกปิดไว้มายเข้าไม่ได้มีแฟ้มอะไรไหนดูซิ Triple Break คืออะไรวะ มันจะมีห้องที่ไมค์เข้าไม่ได้เนี่ยห้องเนี้ย
ห้องน้ำเหรอ
ใช่มีคนเข้ามา ฮัลโหล
กลัวเดี๋ยวก็มีผีขี้หรอก
เออผีขี้ชิบหายแล้ว
<laughs>
เฮ้ยมันเราออกทางตรงๆได้เลยอะ
ออกดิออกเลยออกเลย
ยังไม่ออกอะ
เออ
ขอเสือกก่อนดี Reaction Hall พี่เอกเข้า Play Call จะอัดอะไรแล้ว นี่เรามาตรงฮอลหลักแล้วตรงนี้คือห้องสมุดที่เราเข้าไม่ได้ ฝั่งนู้นถ้าไปดูจะมีรอยกระจกแตกตรงนี้มีบันไดให้เราลง เราต้องลงบันไดแล้วอ่ะ เฮ้ย
ใครเหรอ
พี่เอกระวังเลื่อยโทษ
เธอใส่เลย
ไม่เอาไม่ตอบด้วยยิง
โอ้
เฮ้ยนี่มันทางออกตรงๆเลยเหรอวะ
Mr. Park.
Mr. Pluck Mr. Park
How the fuck are you still alive?
มึงยังมีชีวิตอยู่ได้ไง
Let's
มันบอกให้เราช่วยอ่ะ
make a deal.
ไหนอะมันอยู่ ไหนอะ
You help me,
เสียยามบ่
I'll help you.
มึ
God,
งช่วย กูกูก็จะช่วยมึง
I'm stuck like a pig.
มันติดเหมือนหมูไหนวะ
นั่นนี่อ๋อนี่ไง
Oh,
โอ๊ย อะไร
พี่เด็กก็
ต่อยกูทำไม บอกให้ช่วยมัน ช่วยพี่มึงสิ
มันเป็นใครอ่ะ
อย่า มันคือไอตัวที่คอย
ของกระจกของกระจก
ขัดขวางอู้วอลไรเดอร์มา วอลไรเดอร์คือบิลลี่แล้วบิลลี่บอกบิลลี่รู้จักเรา
อุ้ย
โอ้
เอาให้ไม่โดนกูไม่ได้เยอะ
โอ้ fuck
บอกไว้เลย
โอ้ เลือดนี่เต็มที่เลยไอสัตว์ หมดตัวขัดขวางเราโดยสิ้นเชิงแล้วไอตัวเลื่อยสรุปโผล่มาแป๊บเดียวเอง นึกว่าจะมาเท่
อาจจะมีอีกก็ได้นะเว้ยแบบเนี้ย
เฮ้ยเนี่ยมันทางออกแล้วเธอ
ไม่แน่ แม่งหักมุมได้เสมอเชื่อเขาดิ
อย่าหักเลย ให้กูออกสะดวกเถอะ
กลัว
เนี่ยหน่วยสวัสดมาคุมพื้นที่แล้วอะ
เช้าแล้ว
ไม่ได้เห็นแสงเดือนแสงตะวันมานานแค่ไหนหน้ากูโคตรมัน
วัน เออสองนิ้วเลยนี่
กี่นิ้วแล้วเนี่ย เอาโดดข้ามด้วย
<laughs> เท่อะ
เนี่ยมันให้มาขึ้นรถแล้วเนี่ย
โอ้เย่
เอ้าเจ็ดเป็ด
แต่ผมกลัวมันต้องมีอะไรแน่เลย
นี่คือรถของไมค์เว้ยไมค์คือตัวหลักภาคหนึ่งที่ขับมาตอนแรกอะ เฮ้ย โอ้ shit
ไปเยอะ เขาบอกแล้วต้องมีอะไร
มันคือวอลไรเดอร์เว้ย
มันจะมาฆ่าเราเยอะ
มันมาส่ง
เหรอ
แน่ๆเฮ้ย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 ไอ้ไรเราเออ
เขาบอกแล้ว
โอ้กูไปแล้ว บ๊ายบายบ๊อบบี้ งานชนประตูก็มา
เออมันรอดไหมเนี่ย
รอดดิ
ใช่เหรอจอมืดเนี่ยนะ
เออเขาว่ารอด
You press that button, there's no going back, Mr. Park. There's enough hard evidence in that video file to make a world of shit for our friends at Murkoff.
สว่างไปไป สัตว์
You got out of Mount Massive alive, and we've done everything in our power to cover your tracks. But our enemies are twitching and malicious corporate paranoiacs with resources you're too moral to imagine. You won't be the only target.
ใครอะ
Anyone you care about, your wife, your child, they'll be nothing to Murkoff but ways to hurt you. I need you to understand the bridge you're crossing here. You will do irrevocable damage to the company. You might even get close to something like justice. But once you click upload, your life is over. Everyone you love is fucked.
โอ้
But it's the right thing to do. Is hurting Murkoff worth that much to you?
ถ้ามึงกดอัปโหลดชีวิต มึงจะสูญสิ้นทันที
แต่มันก็ จะทำเพื่อความถูกต้องหรือไม่ แล้วทำไมล่ะ
คือ มันบอกว่าถ้าสมมติมึงกดอัปโหลดชีวิตมึงจะอยู่ยากอ่ะคนที่มึงรักทั้งหมดอ่ะ ก็จะตกอยู่ในอันตราย
แต่คงไม่ทำว่ะ
แต่มันบังคับให้ทำไงต้องอัปโหลดอ่ะอัปโหลดก็อัพ กูอัพเลย
เหรอวะโง่ว่ะ
เฮ้ยดีแล้ว
ไม่ดีอ่ะเดี๋ยวลูกเมียมันก็ตายหรอก
ดีดี แต่มันช่วยคนอีกตั้งหลายคนนะไอ้เธอไม่คิดถึงส่วนรวมว่าไอ้ควาย จบแล้วนะครับกับ DLC Whistle Blower นะครับ รวมๆแล้วนะถ้า ให้พูดสรุปเอาที่เท่าที่ผมเข้าใจจริงๆนะครับคือ ไทม์ไลน์ก็คือมิสเตอร์ปาร์ค เวลอนปาร์คส่งข้อความหาไมค์นะครับแล้วมิสเตอร์ปาร์คก็โดนจับได้แล้วก็โดนเตรียมทำการทดลองอะไรก็แล้วแต่ ถูกช่วยโดย ผู้ป่วยโรคจิตคนหนึ่งในขณะที่ไมค์มาถึงที่นี่มิสเตอร์ปาร์คได้ถ่ายหยุด มิสเตอร์ปาร์คถ่ายข้อมูลจากด้านล่างขึ้นมาสู่ข้างบนแล้วก็ออกไปส่วนไมค์เข้ามาจากด้านหน้าแล้วลงข้างล่างแล้วก็ตาย เหมือนสองคนสวนกันนะครับแล้วสุดท้ายมิสเตอร์ปาร์คก็ใช้รถของไมค์ขับเพื่อหลบหนีออกมาแล้วข้อมูลทั้งหมด ไมค์ไม่ได้ตายสูญเปล่าครับอย่างน้อยมิสเตอร์ปาร์ค ได้เอาข้อมูลออกมาเผยแพร่ให้ชาวโลกได้รับรู้แล้ว ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่ตามรับชมนะครับซีรีส์ Outlast ด้วยนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้นะครับอย่างที่สัญญากันไว้ครับเราจะเล่น Outlast ภาคหลักนะครับโหมด Insane นะครับระดับความยาก Insane เล่นแบบ Rush ครับก็คือเล่นให้จบได้เร็วที่สุด นะครับก็จะเป็นโปรเจกต์ฟีดกับ Hard Locker นะครับยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับแล้วก็ต้องขอบคุณจริงๆครับทุกคนที่ติดตามรับชมจนถึงตอนนี้นะฮะก็ไว้เจอกันเกมถัดไป
ไม่นะ
ขอบคุณคุณแฟนที่มานั่งด้วย
เอ้ยนี่อ่ะ
อีบาย จบใช่ไหม
จบยัง
มันขึ้นเครดิตเยอะมาก
กลัว
ยังกลัวอะไรอีกวะ
เพราะว่าโอ๊ย ก็สงสารลูกเมียมันอ่ะ อะไร
แต่ part นี้มัน8 นาทีเอาไปรวม part ที่แล้วดีป่าวะ ได้จบไปเลยนะ
โอ้ยเชี่ยแล้วคนหัวเนี่ย
จริงอ่ะ
เขาเล่นได้ไงวะ
เอาเทพไง
เชี่ยต้อง
เล่นจะมีภูมิคุ้มกันอ่ะจบเกมนี้ไม่กลัวผีแล้วอะไรเงี้ย โอเค
คลิปอัดเสียง
จบแล้ว
Holy shit!
Holy shit!